สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม วันนี้บ่าวนิพนธ์พา เอฟ ซี มาอัปเดตครับผมกับร้านทุเรียนธัญญารัตน์ผลไม้สดตามฤดูกาลนะครับผมวันนี้ก็มีทุเรียน
เล็กหรือเปล่า
เยอะเหมือนกันนะครับผม
ก่อน
เดี๋ยวให้แม่ค้าคัดให้นะครับคิวนี้ลูกค้าบอกกินเนื้อแบบสุกพร้อมทาน
เออเออเออโอเคโอเคมามาโอเคครับ
<laughs> เจ๊บอกว่าเดี๋ยวคัดให้สวยๆเลย
โอเคครับภูเขาทองอ่ะ
ภูเขาทองภูเขาทองวันอาทิตย์
ไม่กินกับไข่ดาวหรือไข่เจียว
ของมาลงคืนนี้ อ๋อได้ละ
เออกูว่าทำไมเขาหัวล้อกลัวภูเขาทองภูเขาไฟ
<laughs>
เออไปกินกับไข่ดาวอะก้มหน้าก้มตาทำเลยนะเสื้อลายสก๊อตอ่ะ
สมาธิ โอ้โห
โอ้ยเนื้อสวย
สวยครับ ลูกนี้
นี่จ้างคนมาโปรโมทปะเนี่ยไลฟ์สดปะเนี่ยจะได้หลบหน้าเดี๋ยวเห็นหน้าเราหน้าใหญ่
ใช่ใช่ครับ ไม่ใหญ่หรอกครับหน้าสวยแล้วหน้าสวยแล้ว
ดูพี่ เดี๋ยวเอาติ๊บไป
<laughs> ได้
ป้าเร็วๆดิเฮ้ยมังคุดโลอะไรเนี่ยยี่สิบ
สายชิม
โลยี่สิบโลเท่าไหร่ยี่สิบห้าโลร้อยเหรอ
<laughs>
สี่โลร้อยได้อยู่ต้องวันที่สิบหกไปแล้วอ่ะมาได้อยู่มาที่พรุ่งนี้กินได้ไหมเนี่ยไอ้ภูเขาไฟภูเขาเฟยมาพรุ่งนี้
วันอาทิตย์ศุกร์
พรุ่งนี้วันอะไรวะ
พรุ่งนี้วัน
อ๋อ
พรุ่งนี้วันเสาร์ต้องรอบ่มอีกสองคืน
เออเพียว่าเออคิดคิดว่าก็เธอมีบอกมีตลอดไงก็เลยพี่ก็ว่าเดี๋ยวค่อย
หมดลูกค้าแย่งกันประมาณนี้ครับใช่
ใช่ไหม ภูเขาทอง
ร้านนี้ร้านนี้ที่เด็ด
ภูเขาทองอะไม่ใช่ภูเขาไฟไงเออกูก็ว่าทำไมกูพูดผิดรู้
<laughs> เหรอ
เออว่าทำไมเขาหัวเราะกูวะห้ามหัวเราะทำไปทำไปเรายืนมุมนั้นน่ะดีแล้วนะมุมนั้นน่ะดีแล้ว
เรียบร้อย
แล้วยืนมุมนี้กูก็ไม่ได้เคาะแบบวันนั้นอ่ะ
เนี่ย รับมีดรอแล้วนะเนี่ยเห็นไหมรับมีดรอแล้วคิวต่อไปก็เป็นเนื้อไก่ฉีกอีกแล้ว
สองหน่วยป่ะ
ลูกค้าประจำบอกกรอบนอกกรอบในไก่ฉีกนี่เนื้อที่ลูกค้าต้องการเจ๊แกจะจำลูกค้าเกือบได้เกือบทุกคนเลยนะครับเนี่ยลูกนี้ลูกนี้สามโลครึ่งนะครับดูเทคนิควิธีการปอกทักษะโอ้โหเจ๊เก่งนะครับ
ด้วยเหนียวอยู่บ่ ไม่พอไหมน่ะ พอไหมพอไหมเอาอีกไหม
แล้วแต่ เอาครับ <laughs> ลูกเดียวไม่พอไม่น่าพอครับใช่ครับ
ไม่น่าจะพอ เอาหน่วย หน่อยเพิ่มอีกก็ได้ ร้านมีไฟการตลาดน้ำตัวนี้
แมนครับ
ค่ะ
เข้าไป ดูในผ่านแฟนเพจได้นะครับผมบ่าว
เพจอะไร
บ่าวนิพนธ์พากินมาเที่ยวครับ
อ๋อของของ
ของแฟนเพจแมนครับ
ของพี่เองบ่
แล้วก็ของทั้งร้านกับมีนะครับผมร้านธัญรัตน์ทุเรียนหมอนทองนะครับ ผลไม้สดตามฤดูกาลนะครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวค้นหาเพจเลยตอนนี้
ครับ
จะเข้าไปทักเลย
แมนครับ
เพจยังก็
บ่าวนิพนธ์
เลาะอยู่สมุทรปราการบ่
พากินพาเที่ยวครับ
ใส่นอบัดนี้
หาพร้อมไหมครับ ลอลิงลอลิงครับ
อ๋อเห็นไหมถ้าไปหาเองเนี่ยนะ
ครับผม
ถ้าไปหาเองก็หาไม่เจอดิ
ใช่ไหม
นี่นะ
ใช่ครับผม
น่า กดแล้วนะ
มี ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ถึงหน้าร้านเลยนะเนี่ย <laughs>
คนติดตามแสนสาม
ใช่ไหมครับ เริ่ม
เลิศเลิศ
คนคนชอบดูทุเรียนครับ ถ่ายร้านทุเรียนถ่าย
จริง จริงจริง
ถ่ายร้าน ถ่ายร้านเจ๊ เพราะร้านนี้นี่คนดูเยอะเหมือนกันนะครับ
อุ้ย
เจ๊เก่งปอกเก่ง
ที่สำคัญนะเขารู้เนื้อทุเรียนแล้วแบบเป๊ะมาก
ใช่ใช่ครับ ใช่ แถมจำหน้าลูกค้าได้เกือบทุกคนด้วย <laughs> จำจำหน้าลูกค้าจำเนื้อลูกค้าที่ลูกค้ากินได้ด้วย
เขาเลือกเนื้อได้เป๊ะมาก
ครับ ทีมงานก็เยอะ ยืนปอก
กันด้วยไงมาเลยเนาะ
<laughs> ปอกปอกว่าไหวไปเลย <laughs> ปอกว่าไหว
อะไรไปหมดแล้ว
แมนครับ ปอกไม่ไหว
งามเนาะ
งามงามครับ เดี๋ยวเอาเพิ่มอีกลูกหนึ่ง ลูกได้ครับ
สี่สิบบาท
นี่
สองโลสาม สองโลสามครับ หยิบเป็นปะ เมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้เรายี่สิบป่ะ เอาเอา พี่โอ๊ตให้เก้าหกเก้า หกห้าหกเนาะ หกร้อยเก้าสิบหกบาทเก้าหกเก้าเนี่ย นึกว่าไปแล้ว เอาละเด้อ ได้เลยขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณเช่นกัน เขาแรงไม่มีเขาแรง
ผ่านไปผ่านมานะถ้า เอฟ ซี จะมาอุดหนุนนะครับผมกับร้านทุเรียน ร้านธัญรัตน์ทุเรียนผลไม้สดตามฤดูกาลนะครับก็สามารถปักหมุดปัก จี พี เอส มาได้เลยนะครับ ที่ตลาดแม่สไบทองนะผมถนนเส้นคลองขุดมุ่งหน้าไปบางปูนะครับ
เงินเข้าแล้ว
พอมาถึงหน้าร้านแล้วก็เห็นคิวยาวๆก็ต่อคิวได้เลยนะครับ วันนี้ไม่มีแจกบัตรคิวนะครับให้ลูกค้าต่อคิวและก็จำช่วยจำเองนะครับผม บางที ลูกค้ามาก่อนมาหลัง แม่ค้าก็อาจจะสับสนนิดนึงนะครับต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ ทางดีๆให้แม่ให้ลูกค้าต่อแถวกันเองนะครับเรียบร้อย <laughs> ปอกแป๊บเดียวครับเรียบร้อยขอบคุณ
หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
เอฟ ซี จากลูกค้ากลายเป็น เอฟ ซี ขอบคุณมากๆครับ เรียบร้อยผู้ใดมาก่อนครับ หน่วยใหญ่ๆครับ
ไม่หน่อยห้าสี่
กรอบนอกนุ่มในนะ
สี่โลครึ่งค่ะ
บาท
ซื้อไปดิ
บาท
เอาเบื่อคนจน
อันนี้คนจนอันนี้คนจนจน
<laughs>
ต้องกินส้มตำแทนแล้วเรานะคะ
ใหญ่มาก